อะไรดี
มันไม่มีเศษส่วนอะไรเลยวะ
นี่อ่ะ
ภาคด้วยภาคหน่อยภาคว่าตัวเองอยากต่ออะไรเลย
สวัสดีครับ ผมเกมครับ6/1ได้ที่7ครับ
ผมท็อปครับ
สาธิตวัฒน์สมเด็จครับ
โอ้ยบอกเขาอีก
ผมท็อปครับ6/1ครับ
ผมว่าที่เดียวกับมันครับ
ครับ
เหมือนกันแหละ
6/1ครับ
อยาก
นั่นแหละ
วันนี้มาต่ออะไรครับผม
ผมจะทำป้อมทหารครับ
ป้อมทหารเหรอครับ
ผมจะสร้างบ้านครับ
เสลอจัดครับ
หน้าสถานีรถไฟ
สถานีรถไฟนี่ไม่แน่ครับ
ผมจะสร้างสวนสนุกครับ
เกรียนสัตว์เลยครับ
โอ้ยพอเฮ้ย
เราไม่ตอบไม่ได้วะ
เมื่อไหร่พวกมึงจะต่อกันเสร็จครับ
เพิ่งเริ่มเองโอ้โห
ใจเย็นสิครับมันต้องใช้เวลานะมันต่อยากตรงนี้มาต่อ
เอ้ยแล้วมึงก็บอก3 ชั่วโมงผ่านไปอ่ะ stop ไปก่อนดิ
ไอ้เหี้ย3 ชั่วโมงกว่าแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ยรถไฟ
อะไรนะ เลิกแล้วมึง อะไรวะเนี่ยหลังโอ้โหชิ้นส่วนมันมีไม่ครบเลย
เกรียน
โคตรเกลียดนะครับตอน
ยังแม่งไงแย่ง
แย่งกูอ่ะ
ต่อยแม่งเลย อ้าวนี่
ด้วย